กบนะครับ กบตัวลายตาสีแดงที่บ้านหิ่งห้อยนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยกลัวคนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวซูมดีกว่า ห่างประมาณ2 ฟุตได้ ซูมแล้วก็ดูตัวใหญ่เนาะ ตาแดงใช่ ซูมแล้วดูใหญ่ไหมครับ ตาแดงใช่ เก๊กเก๊กเก๊กใหญ่ทำเป็นหล่อ ซูมแล้วดูใหญ่ดีนะครับ มีซูมตัวเล็กเชียว ตัวก็ประมาณ เท่ามือเด็กนะครับ ทำเป็นหล่อทำเป็นเก๊กแหม เห็นไหมล่ะครับ เห็นตามันไหมครับ